ใครที่เปิดสร้างรายได้ดาวได้แล้วนะคะ แล้วถ้าเข้าไปดูรายละเอียดของดาว เขาจะมีขึ้นให้เห็นแบบนี้ เปิ้ลจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้ากรณีแบบนี้มันคืออะไร เราจะได้หายสงสัยกันสักทีเนาะ มะนาวเลมอนใหญ่มาก ไปที่แดชบอร์ดหรือว่าเครื่องมือหรือว่าจัดการแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะคะ ให้เลือกไปที่การสร้างรายได้ แล้วก็จะไปหน้ารายได้ของเรานะคะ ให้กดไปที่ดาวค่ะ กดมาที่ดาวตรงนี้จะเป็นบอกรายได้แล้วก็จำนวนดาวของเรานะคะ แต่เปิ้ลเอาแถบสีแดงปิดไว้อยู่นะ ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดว่าดาวเราได้จากไหนบ้าง ให้กดดูทั้งหมดนะคะ และหน้านี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ เริ่มจากรายได้โดยประมาณของเราทั้งหมดจะบอกตรงนี้ ด้านล่างจะเป็นรายได้ตามหมวดหมู่นะคะ จะรู้ว่ารายได้ดาวนั้นมีคนกดให้เราจากที่ไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูจากคลิป Reels เขาส่งดาวให้จำนวนดาวก็จะขึ้นให้เราเห็นตรงนี้ว่าเราได้จากคลิป Reels ไม่ใช่ว่าเราเปิดสร้างรายได้จาก Reels นะคะ แล้วก็อันที่2 ไลฟ์ก็คือการไลฟ์สดนั่นเองค่ะ เวลาเราไลฟ์สดมีคนกดดาวให้เราได้เท่าไหร่ก็จะมาขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายก็คือวิดีโอ วิดีโอ on demand หรือว่าคลิปยาวที่เราลงตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่อะค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามีคนชอบใจคลิปเราเขาก็จะส่งดาวให้ แล้วยอดมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ เขาแค่แจงรายละเอียดให้เราเห็นว่าเราได้รายได้ดาวนั้น จากการดูคลิป Reels ไลฟ์สด แล้วก็วิดีโอ on demand ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ว่าเราสร้างรายได้จาก Reels ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราสะสมเหรียญครบ 100 ดอลลาร์ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เรานะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ